ทุกคนยังจำรูปในสมุดระบายสีตอนเด็กได้ไหม จะเป็นยังไงถ้าเราได้มีโอกาสได้กลับไปแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งฮะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ Atompakon มาแล้วครับ ในคลิปนี้เราจะเอาสมุดวาดรูประบายสีที่ตอนเด็กเราได้วาดรูปเล่นกันมาวาดอีกครั้งหนึ่ง นี่จะย้อนกลับไปเป็นวัยเด็ก ซึ่งมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะ กับสมุดระบายสีเหล่านี้ที่ตอนเด็กๆ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราโตมากลายเป็น artist เหมือนกับทุกวันนี้ ปูพื้นคร่าวๆก่อนเพื่อน้องๆคนไหนไม่รู้จักสมุดระบายสี ตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีสมุดแบบนี้เว้ยสมุดภาพระบายสีและฝึกลอกลายเอ้ยมันมีลอกลายด้วยเหรอมันก็จะเป็นสมุดเปล่าๆกระดาษเปล่าๆแบบนี้ที่มีรูปการ์ตูนมาให้แล้วนะฮะแล้วเราก็เอาสีที่เรามีตอนเด็กๆมาระบายตามนี้ บอกเลยว่าเป็นเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้แบบคุณภาพดีขนาดนี้เลยนะ แต่ตอนนี้คือไปไกลมากนะ มีลอกลาย มีมีสติกเกอร์ มีต่างๆหรูหรามากขึ้น และมันยังอยู่ ขอเลือกดูก่อนว่าจะเอาเล่มไหน มี Transformer detail หนักมาก เออ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็จะ happy มาก เพราะเมื่อก่อนชอบหุ่นยนต์มากตอนเด็กๆเบนเทนถึงดังมันเริ่มมาตั้งแต่เจอเอเลี่ยนปละเบนเบนเทนเมื่อก่อนชอบเบนเทนแต่ว่าตอนเนี้ย เบนเทนไม่ชอบแล้ว ก็เลยจะเหลือ Frozen เป็นแอนิเมชันที่ครองใจเด็กๆทั่วโลกที่ทำกำไรเยอะมากของดิสนีย์เพราะงั้นขอเลือก Frozen แล้วกันนะครับ เรื่องคร่าวๆก็คือสองพี่น้องอนาเอลซ่านี้ เอลซ่าเป็นพี่คนโตและเสือกมีพลังน้ำแข็ง ส่วนอันนาน้องสาวคนเล็กเป็นคนธรรมดาไม่มีพลังอะไร เอลซ่าเนี่ยไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเสือกดันแช่แข็งทั้งเมืองให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนางก็หนีขึ้นไปอยู่บนยอดภูเขา น้องสาวอันนาก็ต้องตามต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปหา แล้วก็แบบละลายน้ำแข็งอยู่นี้นะ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ มีสองภาค ภาคสองก็จะพูดถึงว่าพลังนี้มาอะไรยังไง แต่ว่าในเวอร์ชัน original เราจำไม่ได้ว่ามันเนื้อเรื่องจริงๆมันเป็นยังไง มันมาจากเรื่องเล่าหรือนิทาน something อ่ะ คือจริงๆแล้วราชินีน้ำแข็งอ่ะเป็นตัวร้ายนะจ๊ะ original ต้นฉบับอ่ะ แต่ว่าดิสนีย์ก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะให้มันเข้ากับความเป็นดิสนีย์อ่ะมาเราจะเลือกสักรูปหนึ่งเอารูปไหนดีเอารูปนี้ดีกว่าเอารูปนี้ดีกว่า อันนี้ดูดี ก่อนจะไปวาดกันเราก็จะขอใช้เทคนิคแบบที่ถ้าตอนเด็กเราจะได้ใช้ก็คือลงสี จริงๆ ลงบนนี้ โอเค มาทาสีกันนะครับ สมุดภาพระบายสีทั่วไปเนี่ย กระดาษมันจะค่อนข้างบางเว้ย ที่เราจะกังวลวันนี้ก็คือกระดาษมันบางมาก แล้วเรากลัวว่าสีมันจะทะลุ เหตุการณ์สมมุติอนุบาลสองคุณครูให้ระบายสี เอาล่ะเด็กๆ ถึงเวลาวิชาระบายสีแล้วนะคะ ได้ครับ โอเค เย้ ถ้าใครระบายไม่เสร็จภายในวันนี้ คุณครูจะ โอเคครับ เมื่อไหร่จะได้ระบายนี่เวลาผ่านไปกี่นานละโอ้ยลืมบอกฮัลโหล ไม่ได้มีคลิปแบบว่าเปิดตัวสักที อันนี้คืออัปเดต pencil นะครับ pencil ตอนนี้ตัวเท่านี้แล้วนะ แมวในสตูเราตัวเท่านี้แล้วให้ say hi แมวแมวส่วนอันนี้เป็น เป็นน้องชายเป็นน้องใหม่ในสตูแล้วหนักจังเลยชื่อน้องชื่อว่าเปเปอร์นะครับ ฮัลโหล เป็นตัวผู้เหมือนกันนะน้องเปเปอร์นะอายุสามเดือนเกือบสี่เดือนแล้วอุ้ย ก็คือเป็นแมวใหม่น่ารักไหมน่ารักก็จะวุ่นวายนิดนึงนะถ้ามี background แมววิ่งไปวิ่งมาก็คือให้ดูไว้ว่าเป็นสองตัวนี้เนาะโอเคเปเปอร์ลูกเดี๋ยวคุณพ่อจะทำการระบายสีเอลซ่านะขอดูรูปก่อนชุดก็สวยนะเอลซ่านะ Let's say ถ้าเป็นเด็กๆเราก็จะหยิบสีฟ้าขึ้นมาแล้วเราก็จะทาเลยนี่ไงเราก็จะระบายไปในระหว่างที่ระบายเออเราอะไรลูกจะเอาอะไรเอาอะไรครับเอาอะไรครับห้ามเล่นสีนะหนูตัวสีขาวจั๊วเลยถ้าหนูเอาสีไปกินก็คือพ่อตีเนี่ยนะพ่อแบ็คแคนนะแบ็คแคนคุณลูกครับคุณลูกต้องขยับเพราะว่าคนดูเขาจะดูสี โอเคอ่ะในตรงนี้ก็ได้อ่ะพูดถึงอะไรเมื่อกี้อ๋ออยากจะให้สังเกตดู mood and tone ของ Frozen สองภาคนี้ภาคแรกกับภาคที่สองใช่ไหมภาคแรกอะชุดเอลซ่าชุดอันนาการแต่งกายเครื่องทรงองค์เอยต่างๆองค์ประกอบภาพองค์ประกอบสีเนี่ยจะมีความสดใสสไตล์ดิสนีย์ใช่ไหมสดๆหน่อยเนาะ แต่ภาคเอาอะไร <laughs> หนูอยากเขี่ยไม้เพราะ ไม่ให้นะ ไปเล่นกับพี่หนูไปไปหนูซิวมาพาน้องไปหน่อยในภาคที่สองของ Frozen เนี่ยมันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทั้ง mood and tone ทั้งต่างๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะเราชอบ mood and tone ของของ Frozen ภาคสองมากขึ้นเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาคือการโตเป็นผู้ใหญ่เมื่อต้องการสร้าง feeling สร้างภาพความเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมสิ่งที่เขาทำก็คือการ drop สีหรือว่าเซตภาพ mood and tone ให้มีความแบบว่าจริงจังสังเกตสีก็จะไม่สดมากขนาดนั้น อืม ก็จะเป็นแบบสีตุ่นๆแต่ว่ามีความฟ้าๆอยู่นะคะไอ้คุณผู้ชมตอนนี้เราลองระบายสีทับกันไปครั้งที่สองใช่ปะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระดาษมันเริ่มยุ่ยแล้วอะโอเคนี่จะพยายามแทรกสีให้มันคล้ายๆกับ mood and tone แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ระบายเสร็จจะให้ภาพเป็นยังไงบ้าง โอเคคุณครูครับขอส่งงานหน่อยครับบัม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 นี่คือรูปที่เราวาดไปโดยใช้สีเมจิกเท่าที่เราจะทำได้นะฮะตอนนี้กระดาษมันเป็นขุยรุนแรงมากแล้วเราก็พยายามจะใช้สีเท่าที่มันทำได้นะแต่ที่มันขาดไปอ่ะก็คือพวกสีอ่อนๆอย่างเช่นสีครีมสีฟ้าอ่อนสีตุ่นๆทั้งหลายเนี่ยทำไม่ได้ แต่มันยังทำได้ดีกว่านี้อีกเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เราถนัดก็คือ ipad นะจ๊ะ ipad เราทำการสแกนแล้วก็เอาโยนเข้าไปใน Procreate เรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะเข้าสู่ช่วงลงสีดิจิตอลตึ้ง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  อ่ะมาวันนี้เซต brush ที่เราใช้แน่นอนเป็นเซต brush ของเราเองนะครับ ชื่อว่า Soft and Sandy นี่ที่จะใช้บ่อยๆน่าจะเป็นตัวนี้ Andy Andy เนี่ยจะมีความเด็กๆนิดนึง มันจะมีความคล้ายๆแบบว่าสีสี crayon เบาๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็มี texture กระดาษเข้ามาหน่อยนึง แบบนั้นน่าจะใช้ประมาณอันนี้ Andy น่าจะสวย นอกจาก Andy แล้วก็มี Sand Sand นี่เป็นตัวโปรด Sand นี่มีความแบบทรายๆเค้กก็จะแน่นขึ้นมานิดนึงเนี่ยเค้กอันนี้เค้กแน่น แล้วก็โทบี้ก็สวย โทบี้จะเป็นความเหมือนกับว่าเด็กปสองเห็นไหมเหมือนกับว่าเอาแบบว่าสีเทียนมาขูดลงบนภาพเรา ไปจิ้มได้ที่เว็บไซต์ two pluto dot com เราใช้ hard ธรรมดาก่อนในการมาสต่างๆปึ๊บปึ๊บจะทำการแยกชิ้นส่วน layer ส่วนผิวหนังก็ให้เป็นผิวหนัง ส่วนเสื้อผ้าก็ให้เป็นเสื้อผ้านะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวกลับมา
โอเค มาต่อกันเลยนะฮะชมทำการแบ่ง layer ต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว เริ่มใส่แสงใส่เงากัน เราก็จะใส่สีที่เข้มขึ้น เพื่อกำหนดทิศทางของเงาของต่างๆ ใส่แบบคร่าวๆไปก่อนนะ ตัวอย่างเช่น ข้างในผ้าคลุมอันนี้ ข้างในเสื้ออันนี้ คุณอะตอมก็จะ alpha lock มันนะฮะแล้วก็ลงสีเข้มขึ้นมา ตรงไหนที่ควรมีเงาเราก็จะใส่เงา เราจะให้แสงมาจากด้านด้านบนอย่างนี้นะ เพราะงั้นความสว่างมันก็จะมาจากข้างบน ตรงไหนที่ไม่โดนก็จะเป็นเงานะ อะไรครับคุณแมว ไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร ฮะสีผม อันนาเนี่ยมีผมที่แบบว่า เอาจริงผมนะก็คือสีสวยนะ สองพี่น้องนี้สามารถเป็น brand ambassador ให้กับแชมพูยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งได้เลย เพราะว่าเส้นผมสวยสวยเก๋มาก มี trick มาแนะนำอีกอันหนึ่งสำหรับการสร้างภาพให้ดูมีมิติมากขึ้นนะฮะเรามีเงาที่เกิดจากการตกกระทบจากการบังของแสงแล้วใช่ไหมนี่คือเงาที่เกิดจากบังการบังของแสงบริเวณหน้าของเราเนี่ยแต่ว่าในวัตถุทั่วไปแล้วเนี่ยมันยังมีเงาที่เกิดจากการที่วัตถุมันใกล้กันมากๆ อย่างเช่น บริเวณตรงนิ้วมือของเราเนี่ยนะคะเมื่อวัตถุมันใกล้กันมากๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบชิดกันมากจนไม่เกิดเป็นแสง อย่างเช่นตรงนี้มันใกล้กัน แบบนี้มันก็จะดูมีมิติมากขึ้นหน่อยๆ ในขั้นตอนนี้เรายังไม่ลงรายละเอียดนะ เราเราแค่วางแสงเงาไว้คร่าวๆก่อน เพื่อดูว่าทั้งหมดมันจะเป็นยังไง mood and tone ได้ไหมอะไรยังไง หรือว่าควรจะเข้มกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะขอไปไล่เงาอีกหน่อยนึงแล้วกลับมา
โอเค we back สังเกตว่าพอมันมีเงาเพิ่มขึ้นใช่ไหม มันก็จะดูมีมิติขึ้นมาหนึ่งเลเวล ขั้นตอนต่อไปเราใส่เงาไปแล้ว ต่อไปเราก็ใส่แสงใส่ lighting กันซะหน่อย เพิ่มความฉูดฉาด อันนี้เป็นสไตล์ในการลงสีของเรานะ วิธีการของเราก็คือ ตอนนี้เรามีสีสมมติอ่าผ้าคลุมมานานนี้ใช่ไหม เราก็จะเลือกสีเดิมก่อน แล้วก็ทำการดึงสว่างขึ้นมาปึ๊บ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 
และเปลี่ยนสีสักหน่อยหนึ่งอาจจะเป็นอมแดงๆนิดหนึ่งชมพูนิดหนึ่งนะฮะเมื่อลงสีไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเกิดเป็นไฮไลท์เกิดเป็นความต่างขึ้นมาดูแบบว่าเอ้ยสว่างขึ้นนะฮะเดี๋ยวถูหน่อยถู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  แล้วยิ่งถ้ามันไปอยู่ในบริเวณที่มันมืดมืดหน่อยนะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเลื่อมๆเงาเงา นี่แหมดูมีมิติขึ้นมาอีกหนึ่งเบอร์ไหมแล้วความเก๋คือสีเมื่อกี้นี้เรายังสามารถขยับได้อีกขยับสมมติอันนี้ออกออกแดงไปเลยในน้ำหนักเดิม ขยับไปอีกหน่อย ออกส้มๆหน่อยสิจะเป็นยังไงนะ มันก็จะมีการสอดแทรกประสานของสีอยู่ทำให้งานเราดูมีความน่าสนใจขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลโอเคไปลงไฮไลท์กันนะฮะไป มาดูดีขึ้นไหมดูมีมิติขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลไหมให้ดูตรงชายขอบชายผ้าตรงนี้ใช่ไหมเมื่อเราเอาแสงสว่างมาโปะขอบของมันมันก็จะทำให้มันดูแยกออกจากกันนะเหมือนกับที่ ด้านข้างๆของใบหน้าของเราตอนนี้มีแสงมาช่วยขับให้เงาของเรามีความสว่างขึ้นอันนี้เรียกว่า rim light ทำให้วัตถุกับ background รู้สึกแยกออกจากกันอันดับต่อไปถ้าเป็นสูตรของเราก็คือจะทำการเปลี่ยนสีเส้นของเราซะก่อนแต่ตอนนี้เส้นมันเป็นสีดำรู้สึกว่ามันขัดใจไปหน่อยนึงเราก็เลยจะทำการเปลี่ยนสีเส้นของเขาให้กลายเป็นสีที่ใกล้เคียงกับตัววัตถุอย่างเช่นตอนนี้เสื้อผ้าของพี่เอลซ่าก็ควรจะมีเส้นสีออกในโทนน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าหน่อยหน่อย ฟึบฟึบฟึบฟับ ผ้าคลุมของอันนาก็ควรจะเป็นเส้นประมาณสีม่วงๆนะอันนี้จะเป็นการกึ่งกึ่งหลอกตาคนดูว่าเอ๊ะนี่คือการลงสีแบบทับเส้นหรือเปล่าเอ๊ะดูไกลๆก็ดูเป็นวัตถุที่ดีอยู่เบาๆตรงสีผิวตรงวัตถุนี่ก็ควรจะมีเส้นขอบให้มีความแบบเอ้ยขอบสีสีหน่อย อ่าสังเกตความต่างไหมอันนี้คร่าวๆก่อนนะแบบเส้นสีดำกับเส้นสีสีอันนี้สีดำ อันนี้สีสีมาดูโล่งตาขึ้นไหมมาดูสบายตาขึ้นแล้วค่อยทำอย่างนี้เก็บรายละเอียดเข้าไปนะฮะเดี๋ยวมาขออนุญาตวาร์ปเลยแล้วกัน โอเคเราทำการเปลี่ยนสีของตัวเส้นแล้วนะฮะและหลังจากนี้เราก็จะค่อยๆเก็บความไม่เรียบร้อยของลายเส้นเหล่านี้นะฮะดูดสีบริเวณข้างเคียงนำมาตัดกรอบให้เหมือนกับว่าเออนี่เป็นการลงสีแบบไม่มีเส้นนะเพิ่มความคมชัดของใบหน้าก็จะประมาณนี้ทำให้ดูก่อนปึ๊บนี่ดูคมขึ้นไหมหน้าดูคมขึ้นไหมอันนี้แล้วแต่เลยถ้าคุณผู้ชมถนัดเก็บเนียบๆก็เก็บไปเลยแต่ว่าเราจะเก็บคร่าวๆพอให้มันชัดเจนมากขึ้นนะมีอันนี้คือไม่มีอันนี้คือมี
นั่นแหละ เอาตามที่ถนัด อันดับต่อไปจะเป็นการเก็บ detail รายละเอียดเพิ่มเติม สังเกตว่าชุดมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง หลังจากนี้เราจะทำการเพิ่มลวดลายของตัวชุด อย่างเช่น ลายของเสื้อผ้าเอลซ่าเนี่ย ก็จะมีเกล็ดน้ำผงเกล็ดน้ำแข็งปรากฏอยู่นะฮะ เป็นเส้นๆ ประมาณนั้น เก็บ detail ต่างๆ เพิ่มเติม ส่วน background ไหนๆมันจะมาฟุ้งๆแบบนี้แล้ว เราก็ขออนุญาตทำให้มันแบบฟุ้งๆ นวลๆไปเลย ก็คือการลงสีนั่นแหละ แต่ว่าจะลงสีแบบไม่เก็บ detail รายละเอียดมันมากเท่าไหร่นะฮะโทบี้ละกัน ให้เหมือนกับว่ามันเป็นป่าอะไรอย่างนี้นะ ตรงส่วนนี้ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อไปเก็บรายละเอียดใบมงใบไม้อะไรเงี้ย background ไม่จำเป็น หรือถ้าถนัดก็ลุยเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่มันชัดไปหมดอ่ะมันไม่สวยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้มันเบลอนิดนึงแล้วกัน เอออะไรอย่างนี้ อ่าใบมงใบไม้เปลี่ยนทรงเป็นสีหน่อย และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานเราก็คือความฟรุ้งฟริ้งสร้างสีเหลืองลงมา เอาฟุ้งๆเอา soft ๆฟุ้งๆ soft ๆแปะมาเลยฟุบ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 เปลี่ยนเป็นโหมดนี้ดีกว่า add หรือสกรีนนี้นะ add อุ้ย dodge กันดีอู้ add สวยมากพ่อ ส่องประกายจากด้านหลังฟุบฟุบฟุบอืม ประมาณนี้ถือว่าคร่าวๆอ่ะไปดูรูป final ที่เราทำเสร็จสมบูรณ์แล้วกันเลยจ้า ลืมถ่ายปิดอ่ะเมื่อกี้จะไปนอนแล้วตอนนี้คือง่วงมากตีสี่เกือบตีห้าแล้วกูอยู่กับรูปนี้มานานมาก เอาละนั่นคือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นการได้แก้ตัวสมัยตอนเด็กๆนะ ให้คะแนนรูปนี้หน่อย คุณผู้ชมคิดว่ารูปนี้พอใช้ได้ไหม เราสำหรับเราเราว่าโอเคแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนจนดูจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ say hi ทักทายกันมาที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ see you later bye bye โอ้ยง่วงนอน